สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารระคนเศษส่วน กับจำนวนคละ ที่มีวงเล็บและไม่มีวงเล็บนะคะ ซึ่ง นักเรียนเคยเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารเศษส่วน และจำนวนคละมาแล้ว เรื่องนี้จะมีลำดับขั้นตอนในการทำ นะคะ ซึ่งลำดับลำดับขั้นตอนในการทำน่ะจะเป็นยังไง นักเรียนไปติดตามในเนื้อหาที่ครูต๋อมจะสอนกันได้เลยค่ะ การบวกลบคูณหารระคนเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะ แบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บนะคะ ซึ่งเขามีข้อตกลงเกี่ยวกับขั้นตอนในการคำนวณนะคะ ที่มีมากกว่าหนึ่งขั้นตอน ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย เมื่อไหร่ที่เจอโจทย์ที่มีวงเล็บ นักเรียนจะต้องทำโจทย์ที่มีวงเล็บก่อนเสมอ สอง ขั้นตอนที่สองคือ ทำคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ส่วนขั้นตอนที่สามก็คือบวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวานะคะ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งเป็นโจทย์ที่มีวงเล็บนะคะ เป็นโจทย์ที่มีวงเล็บแต่ มีหารแล้วมีคูณ หนึ่ง คำนวณในวงเล็บก่อน สอง ขั้นตอนที่สอง ทำคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่หนึ่งคือทำในวงเล็บ ขั้นตอนที่สองคือทำจากซ้ายไปขวา จากซ้ายก็คือต้องเริ่มที่เมื่อได้คำตอบจากตรงนี้แล้ว แล้วก็มาทำซ้ายแล้วไปขวานะคะ เรามาดูกันขั้นตอนที่หนึ่ง ทำตรงนี้ก่อน พอได้คำตอบเสร็จแล้ว นำมาหาร ได้คำตอบจากตรงนี้แล้ว มาทำเป็นอันดับสุดท้ายนะคะลูก ทำเป็นอันดับสุดท้ายอะมาดูวิธีทำกันก่อนทำยังไง วิธีทำ นะคะ วิธีทำ ขั้นตอนแรกเราต้องบวกก่อนใช่ไหมลูกอ่ะยกเศษสามส่วนแปดมาด้วยหาร วงเล็บทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินสอง หนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สามส่วนสอง บวก สามส่วนสี่วงเล็บคูณสองส่วนสาม นะคะ ต่อไปการบวกการลบอะถ้า เศษส่วนไม่เท่ากันก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันโดยการหาคอรนอซึ่งข้อนี้คอรนอเป็นสี่นักเรียนจะต้องทำสองให้เป็นสี่โดยการคูณ สองส่วนสองทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะ สามส่วนแปด หาร สาม คูณสองได้หก ส่วนสี่บวกสามส่วน สี่วงเล็บคูณสองส่วนสาม ต่อไป สามส่วนแปด หารบวกในวงเล็บเลยลูกหกบวกสามได้เก้า ส่วนสี่เหมือนเดิม คูณสองส่วนสาม หลักการหารเศษส่วนจำได้อยู่ไหม เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณสามส่วนแปดเปลี่ยนเครื่องหมายให้เป็นคูณ กลับจากเศษเป็นส่วนเก้าส่วนสี่ก็เป็นสี่ส่วนเก้าแล้วก็คูณสองส่วน สาม นะคะอ่ะ ทีนี้ ในวงเล็บ ขอต่อข้างๆนะคะ ในวงเล็บก็จะได้ว่า แปด อ่ะในวงเล็บก็จะได้ว่า มันเป็นเครื่องหมายคูณหมดเลยใช่ไหมนักเรียนจำได้ไหม เราสามารถคูณไขว้กันได้เลยตัดได้เลยนะลูกตัดยังไง สามหนึ่งสาม สามสามเก้า สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด หนึ่งหนึ่งสอง มีสองมีสามมีสามใช่ไหม อย่าลืม เฉียงจับคู่กันได้ สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง ทีนี้เหลืออะไรบ้างข้างบน เหลือหนึ่ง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 คูณหนึ่งได้หนึ่ง ข้างล่างเหลือหนึ่งเหลือสามเหลือสามหนึ่งคูณสามได้สามสามคูณสามได้เก้า ข้อนี้ตอบ เศษหนึ่ง ส่วน เก้า นะคะ ตอบเศษหนึ่งส่วนเก้า ต่อไป ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง ข้อนี้ มีวงเล็บให้เราเลยมีวงเล็บที่หนึ่งมีวงเล็บที่สองนักเรียนก็หาคำตอบ หนึ่ง สอง เสร็จแล้วนำมาหารกันขั้นตอนที่สาม วิธีทำ ขั้นตอนที่หนึ่งทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินสาม หนึ่ง สามบวกสองได้ห้าส่วนสาม คูณสอง หาร หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสาม นะ สองในที่เนี้ยไม่มีส่วนมันคือส่วนหนึ่งใช่ไหม เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนห้าคูณสองได้สิบ สามคูณหนึ่งได้สาม เครื่องหมายหาร วงเล็บ หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสาม คอรนอจะต้องเป็นหก หกอันนี้ก็คูณสาม อันนี้ก็คูณ สองส่วนสอง สามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณสองได้หก ลบสองคูณหนึ่งได้สอง สามคูณสองได้หก เห็นไหมคะส่วนเท่ากันแล้ว บรรทัดถัดมา ใส่เครื่องหมายหารเหมือนเดิมลบในวงเล็บสามลบสองเหลือหนึ่ง ส่วนหกเหมือนเดิม หลักการในการหารเศษส่วน เศษสิบส่วนสามเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณ กลับจากเศษเป็นส่วนใช่ไหมคะลูกจำได้อยู่ไหม สามหนึ่งสาม สามสองหก ต่อไป เหลือสิบ สอง สิบคูณสองได้ยี่สิบ ส่วนหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเราไม่ต้องเขียนข้อนี้ตอบยี่สิบ นี่ นะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามทีนี้นักเรียนมาดู ไม่มีวงเล็บให้เราเลย ข้อตกลงเขาบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งถ้ามีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมเราไม่มีวงเล็บตัดไปเลย ขั้นตอนที่สอง ทำคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา หารอยู่ฝั่งซ้าย ทำหารลำดับที่หนึ่ง ทำคูณลำดับที่ สอง เสร็จแล้ว นำมาบวกกันลำดับที่สามนะลูก วิธีทำ วิธีทำ ทำยังไง ทำขั้นตอนที่หนึ่งก่อนเป็นจำนวนคละ สามคูณสองได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ดส่วนสอง เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณ อ่า สองคูณหนึ่งได้สองบวกหนึ่งได้ สามส่วนสอง ได้สามส่วนสอง กลับกัน อันนี้จะได้สามส่วนสองนะ กลับกันก็จะเป็น สองส่วนสาม บวก อ่า คูณ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสามคูณหนึ่งได้สาม สี่ส่วนสาม ต่อไป จับเลยค่ะ จับคูณกันแต่มันตัดกันได้เห็นไหม สอง สอง หนึ่ง สอง อันนี้ก็จะเหลือเจ็ดส่วนสาม บวก อะไรเอ่ย สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ตรงนี้ก็จะเหลือสองคูณหนึ่งได้สอง ส่วนสาม ส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมลูก เราไม่ต้องทำส่วนให้เท่ากันแล้วนะ เจ็ดบวกสองได้เก้า ส่วน สามเหมือนเดิม ทีนี้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ตัดได้ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า ข้อนี้ตอบ สาม ไม่มีส่วนนะ ไม่มีส่วนนะลูก ตอบ สาม นะคะ ตัวอย่างสุดท้าย ไม่มีวงเล็บเหมือนกันเลย นักเรียนดูนะ มีหาร มีคูณ มีบวก นักเรียนจะต้องทำ หารก่อน เสร็จแล้ว ทำคูณ แล้ว ถึงจะบวกสุดท้ายนะลูก เพราะจะต้องทำคูณกับหารเป็นอันดับแรก วิธี ทำ สอง สอง สี่ บวกหนึ่งได้ห้าส่วนสี่ หารหนึ่งส่วนสี่ นะคะ ต่อไป คูณห้าหนึ่งห้า บวกสองได้เจ็ดส่วนห้า บวกสามส่วนสิบ ทำในวงเล็บก่อน ห้าส่วนสี่ เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณ กลับจากเศษเป็นส่วน คูณ เจ็ดส่วน ห้า บวกสามส่วนสิบ ในวงเล็บ ตัดกัน ในวงเล็บห้าคูณสี่ ได้ยี่สิบ ส่วน สี่ คูณ เจ็ดส่วนห้า บวกสามส่วนสิบ ต่อไปทำคูณก่อนนะลูก ทำคูณก่อน ตัดกันได้ห้าหนึ่งห้า ห้าสี่ยี่สิบ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด ส่วน ส่วนสี่ นะคะ บวก สาม ส่วนสิบ นี่ คอรนอคืออะไร คอรนอสี่กับสิบ สองสองสี่ สองห้าสิบ สองคูณสองคูณห้า ห้าสี่ คอรนอข้อนี้คือยี่สิบ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ต้องคูณห้าส่วนห้า อันนี้ก็ต้องคูณ สองส่วน สอง ยี่สิบแปด คูณห้า สี่สิบห้าสองสิบ ได้ร้อยสี่สิบ ส่วนยี่สิบ บวกหกส่วนยี่สิบ ร้อยสี่สิบหกส่วนยี่สิบ สังเกตนะคะแม่อะไรตัดได้ลูก แม่อะไรตัดได้เอ่ย ลองใช้แม่สองนะคะ สองสิบเป็นยี่สิบ สองเจ็ดสิบสี่ สองสาม หก เจ็ดสิบสามส่วนสิบ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วแต่ยังเป็นเศษเกินนักเรียนจะต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะคะทำได้โดย สิบเจ็ดได้เจ็ดสิบเหลือเศษสามใช่ไหมคำตอบก็จะได้ สิบเจ็ดได้เจ็ดสิบเหลือเศษสามส่วน สิบ ข้อนี้ตอบเจ็ดเศษสามส่วนสิบนะคะอ่ะ ครูจะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัด ในแบบฝึกหัด หน้าที่ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าที่หกสิบสาม หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด จนถึงหน้าหกสิบ หกสิบเก้านะลูก แบบฝึกหัดจะเริ่มที่หน้า หกสิบสี่นะคะ ถึงหน้าหกสิบเก้าให้นักเรียนลองทำดูกับใบงานที่ครูต๋อมแจกให้นะลูก กับใบงานที่ครูต๋อมแจกให้ ถ้าไม่เข้าใจข้อไหนให้นักเรียนทักมาถาม ในไลน์ได้เลยนะลูก นะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ